สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านครับแล้วก็ผู้ที่มีสุขภาพที่อาจจะต้องให้พวกเรานั้นได้เข้าไปดูแลเป็นพิเศษ ผมรัชฏะสมรทินกรผู้สมัครสสเขตสิบสี่วังทองหลางบางกะปิกรุงเทพมหานครซึ่งวันนี้ความทุกข์ใจความร้อนใจของพวกเรานะครับที่อาสาเข้ามารับใช้พี่น้องที่ประสบในเรื่องของสุขภาพหรือผู้พิการหรือผู้ด้อยโอกาสรวมไปถึงผู้ที่สูงอายุก็ตามนะครับวันนี้พรรค เปลี่ยนอนาคตจะมาทำหน้าที่นะครับรับเรื่องราวต่างๆของท่านสะท้อนปัญหาต่างๆไปถึงสภาผู้แทนราษฎรเพราะฉะนั้นด้วยความรักและความห่วงใยจากพวกเรานะครับพี่น้องชาวไทยที่ดูอยู่ในตอนนี้ถ้าเป็นหมายเลขพรรคเปลี่ยนอนาคตก็หมายเลขหกสิบห้าส่วนตัวผมนั้นเขตสิบสี่วังทองหลางบางกะปิกรุงเทพมหานครนั้นก็คือหมายเลขสิบห้าซึ่งเลขก็คล้ายๆกันนะฮะ พรรคหกสิบห้านะฮะส่วนตัวผมสิบห้านะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับทุกเสียงของท่านคือเสียงที่จะทำให้พวกเรานั้นได้อาสาไปทำงานรับใช้พี่น้องประชาชนจากทั่วประเทศเพราะว่าในปัญหาปัจจุบันนั้นโดยเฉพาะเรื่องของ การถูกเอารัดเอาเปรียบนะฮะโดยใช้ประโยชน์จากผู้ที่พิการนะครับอันนี้ผมทราบดีนะครับเพราะว่าส่วนตัวผมนั้นก็มีคนใกล้ชิดนะฮะมีพี่สาวแล้วก็มีพี่ชายซึ่งประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพแล้วก็เป็นผู้พิการ หรือเป็นผู้ที่เสียโอกาสหรือขาดโอกาสในตอนนี้เพราะฉะนั้นอยากจะฝากถึงพี่น้องชาวไทยทุกคนหรือคนในครอบครัวนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของคนพิการหรือผู้ด้อยโอกาสหรือผู้ที่ ยังเข้าถึงโอกาสไม่ได้ดีพอนักพรรคของเราครับเปลี่ยนอนาคตจะมาทำหน้าที่เพื่อที่จะสานประโยชน์นะครับคอยดูคอยเฝ้าระวังและก็นำเรื่องราวดีๆนั้นไปถึงพี่น้องประชาชนฝากไว้หนึ่งคะแนนนะฮะหนึ่งเสียงของท่านนั่นคือเสียงที่จะทำให้พวกเรานั้นได้ทำงานทุ่มเทอย่างที่สุด กรุณาเลือกพรรคเปลี่ยนอนาคตขอบพระคุณครับ